สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้า AION HYPER HT นะครับผมหรือว่ารถไฟฟ้า เอส ยู วี สุดหรูของแบรนด์ AION ของเราคันนี้กันนะครับผมตัวนี้นะครับผมสมรรถนะนะครับในการเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้มีระบบชาร์จแบตเตอรี่เทคโนโลยีตัวใหม่เป็น ห้า ซี นะครับผมรองรับแรงดันไฟฟ้าได้สูงสุด แปดร้อย โวลต์นะครับผมแล้วก็ชาร์จเพียง สิบ นาทีนะครับผมสามารถวิ่งได้ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมและตัวนี้รองรับกระแสไฟฟ้าสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับตัวนี้จะมีเทคโนโลยีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะด้วยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนระบบการนำทางนะครับผมเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้นะครับผมแล้วก็มีระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ AION เขาได้มีการอัดลำโพง Dolby Atmos มาให้ด้วยนะครับก็ฟังสบายเลยเบาะสามารถนวดได้ปรับได้สามระดับนะครับผมก็มีนวดเบานวดกลางนวดหนักๆเลยนะครับผมใต้ทั้งสองที่นั่งเลยนะครับผมของคนหน้านะครับผมประตูเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ทั้งสองแบบนะครับผมแบบแมนนวลหรือว่าแบบอัตโนมัตินะครับส่วนฝั่งข้างหลังคนขับนะครับผมจะมีที่ทานข้าวนะครับจะประมาณนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นที่พักเท้าสำหรับเบาะผู้โดยสารอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับก็ที่เก็บน้ำนะครับ รูช่องใส่ของนะฮะยัดของได้บานเบิกเลยนะฮะข้างบนก็จะเป็นกระจกนะครับแต่ไม่มีซันรูฟนะครับเพื่อนๆและตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์คล้ายๆเหมือนเทสลานะครับผมที่ว่าตรวจจับการเคลื่อนไหวหรือสิ่งมีชีวิตนะฮะที่สำคัญนะครับผมนี่ครับเบาะด้านหน้านะครับผมเบาะผู้โดยสารด้านหน้ามีที่รองเท้าแบบนี้เลยนอนแบบเอียงสบายๆนะครับผมไม่ต้องใช้พวกฟูลมนอนแล้วนะครับค่อนข้างพรีเมียมนะฮะและตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำพนักพิงด้านหลังนะครับหรูๆเลยนะฮะ เบาะสามารถพับเอียงได้อีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็นี่ครับช่องใส่คาร์ซีท มีรูไทซีด้านหลังและแอร์นะครับผมอ่าถ้าสนใจก็จองเข้ามากันได้เลยนะครับผมทักเซลล์นันมาได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้เปิดให้รับจองเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับรับอั่งเปาในช่วงวันตรุษจีนนี้นะครับผมก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ